หน่อยครับ
สวัสดีครับเดชพิชัย นาวีอันดามันครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นาวีอันดามัน
อยู่ที่
ภูเก็ตครับ
ที่เดิมเลยใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ครับ ก็มีน้องๆทหารในค่ายครับ
อืมพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่ตายครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นน้องนะ
ครับ
เจ้าบุญชัยไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยน้องยัง
ครับ น้องก็แข็งแรงครับแล้วก็ดุดันครับน้องก็
อืม วันนี้มาเจอรุ่นน้องวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็มาปักหลักสู้ครับ
อืมแต่เหมือนตามสไตล์อ่าตามสไตล์เราเลยแล้วเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าไปทีเนาะ
ตามเกมไปครับผม ได้
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่อ่าตะวันนาครับ
ตะวันนาวันนั้นเป็นไง
แพ้เพชรนาย่าครับ
เพชรแพ้คะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
ก็เวทนี้เลย
ครับ
แล้วแพ้วันนั้นปุ๊บแล้วหายไปกี่เดือนเนี่ย
ประมาณสองสามเดือนครับ
เออหายไปไหนมา
พักร่างกายแล้วก็เจ็บอยู่ครับตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นเจ็บนี่ดีดีหมดแล้ว
ครับแล้วก็กลับมา ครับผม
ร่างกายพร้อม
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดปะพร้อมมาชนะนะเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงมั่ง
ครับผมพอไม่เช่นกันครับผม เกินจุดสองครับ
จุดโอ้ยสบายสบายเลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อย
<coughs> คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หลายครั้งแล้วครับ
หลักร้อยบวกยัง
ครับ
ได้เนาะคนจังหวัด
ครับ คนจังหวัดตรังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ฝากชวน พี่น้องชาวตรังครับวันนี้ผมจะคว้าชัยกลับบ้านให้ได้ครับกำลังใจผมด้วยครับ
อ่ะพร้อมมาแจ้งเกิดนะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีเอาครับ